ตำรวจไซเบอร์รวบสาวหล่อโดนสาวหมายจับเปิดบัญชีม้าให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเหยื่อลงทุนเทรดเงินพลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรผู้บัญชาการตำรวจสอทได้สั่งการให้ตำรวจสอท4ออกหมายจับศาลอาญาในคดีที่จับกุมนางสาวดาริกาหรือว่าเนยธาริรัตน์อายุ 21 ปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชนร่วมกันโดยทุจริตหรือว่าโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนื่องจากคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2565 มีผู้เสียหายเป็นหญิงสูงวัยได้รับการติดต่อจากมิจฉาชีพ ผ่านโปรแกรม Messenger ทาง Facebook ที่ใช้บัญชีชื่อว่าสุพรรษาก่อนได้รับแอดไลน์ชื่อสุพรรษาเพื่อพูดคุยกันเรื่องการลงทุนเทรดเงินต่อมามีการชักชวนให้เทรดสกุลเงินต่างประเทศ USDT เพื่อหากำไรโดยมิจฉาชีพอ้างว่าหากลงทุนแล้วจะได้ค่าตอบแทนสูงก่อนจะส่งลิงก์เพื่อเข้าสู่ระบบ Bitget ซึ่งอ้างว่าเป็นโปรแกรมสำหรับใช้เทรดสกุลเงินเมื่อเหยื่อสนใจจึงได้กดลิงก์เข้าไปสู่เว็บไซต์โปรแกรม Bitget ซึ่งผู้เสียหายเข้าสู่ระบบแล้วมิจฉาชีพก็อ้างตัวว่าเป็นฝ่ายขายบริการลูกค้า ให้ส่งเลขที่บัญชีธนาคารให้เหยื่อโอนเงินเข้าไปในระบบและจะปรากฏยอดเงินของเหยื่อในระบบสำหรับใช้เพื่อเทรดสกุลเงินโดยผู้เสียหายได้เข้าร่วมลงทุนครั้งแรกได้โอนเงินลงทุน 150,000 บาทได้รับค่าตอบแทนกลับมา 10,000 บาทจึงทำให้เกิดความมั่นใจและเชื่อใจว่าเป็นการลงทุนเทรดและได้ค่าตอบแทนจริงจากนั้นมิจฉาชีพก็ได้ออกอุบายเปลี่ยนไปใช้บัญชีธนาคารใหม่โดยใช้บัญชีของนางสาวดาริกาธาริรัตน์ซึ่งเป็นผู้เสียหายโอนเงินรองรับสำหรับการลงทุนในครั้งต่อไปโดยโอนเงินร่วมลงทุนอีกหลายครั้งรวมยอดทั้งสิ้นกว่า 1 ล้านบาทเมื่อผู้เสียหายประเมินว่าน่าจะได้ผลกำไรสูงจนเป็นที่น่าพอใจจึงขอถอนเงินทุนพร้อมกับกำไรทั้งหมดปรากฏว่าไม่สามารถถอนเงินได้ ทั้งยังหลอกอุบายซ้ำให้เหยื่อเติมเงินเข้าระบบอีก 300,000 บาทเพื่อเป็นค่าปรับก่อนรู้ตัวว่าถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ตำรวจจึงได้ตามจับกุมตัวสอบสวนเบื้องต้นนางสาวดาริกาให้การว่าได้มีเพื่อนที่รู้จักมาขอให้เปิดบัญชีให้เพราะว่าเดือดร้อนซึ่งเธอก็ยินดีช่วยเหลือโดยไม่ได้เอาเงินเป็นค่าตอบแทนใดๆอีกทั้งไม่เคยนำไปใช้หลอกใครในการโอนเงินเข้าบัญชีก่อนจะควบคุมตัวมาส่งพนักงานสอบสวนบก.สอท.4 ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปสำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน